ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับราคาทองคำบ้านเรานะคะเช้าวันนี้นั้นปรับตัวลดลงตามทิศทางของต่างประเทศค่ะปรับลดลงไป250 บาทนะคะราคาทองคำแท่งค่ะเช้าวันนี้เปิดตลาดอยู่ที่บาทละ 26,600 บาทและราคาทองรูปพรรณนะคะอยู่ที่ 7,000 ค่ะก็เป็นราคานะคะที่อัปเดตกันในแต่ละวันค่ะทีนี้เรามาดูที่อัตราแลกเปลี่ยนเช้าวันนี้กันบ้างค่ะในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอัตราแลกเปลี่ยนนั้นมีทิศทางอ่อนค่าตามภูมิภาคเปิดตลาดที่ 29 บาท 93 สตางค์ถึง 95 สตางค์ค่ะแต่ทางด้านของคณะกรรมการนโยบายการเงินยังระบุนะคะบอกว่าแนวโน้มถ้าหากว่าระยะต่อไปสถานการณ์การเงินโลกนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะส่งผลทำให้เงินบาทนั้นมีทิศทางกลับมาแข็งค่าอีกครั้งค่ะทีนี้เรามาดูที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างค่ะ ปรับบวกนะคะตามทิศทางของเอเชียโดยเช้าวันนี้นั้นปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ 2.22 จุดนะคะมายืนอยู่ที่ 1,057.82 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 2,227 ล้านบาทนะคะทางด้านของนักวิเคราะห์จะมองภาพรวมการลงทุนอย่างไรบ้างค่ะเราจะไปสอบถามจากคุณวิริยาลาภพรหมรัตนะค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายพัฒนาธุรกิจบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินค่ะสวัสดีค่ะคุณวิริยาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะประเมินทิศทางการลงทุนเย็นนี้อย่างไงบ้างคะ
วันนี้ทิศทางของตลาดหุ้นไทยจะยังคงมีกรอบของการเหวี่ยงตัวก่อนนะคะ แม้ว่าเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ติดลบไปเล็กน้อยก็ตาม แต่ว่าเป็นการติดลบที่สะท้อนในลักษณะของตลาดหุ้นยุโรป ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวของตัวตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีการปิดไปหนึ่งวันเนื่องในวันแรงงานนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราคงจะสะท้อนกับทางด้านของตลาดหุ้นในโซนของภูมิภาคเอเชียที่ถูกทำการเปิดในช่วงเช้าอะค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมีกรอบของการขยับทางบวกประมาณสัก 0.5 ไปจนกระทั่งถึง 0.8% ซึ่งก็จะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีกรอบของการขยับทางบวก แต่ว่ายังคงมีแนวต้านค่อนข้างจำกัดนะคะ
ค่ะ
ที่ 1,060 จุดอยู่ แต่อย่างไรก็ตามปัจจัยของตลาดเนี่ยยังคงติดตามเรื่องของคำแถลงการของทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 8 ด้วย เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางของการจ้างงานนะคะ แล้วก็รวมถึงแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงการขยายตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยในกรณีที่ทางด้านของวิกฤตหนี้ในยุโรปเริ่มกลับมาโฟกัสที่ทางด้านของอิตาลีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
กรณีเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมของ ECB ที่จะมีขึ้นนะคะในวันพฤหัสบดีนี้เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นักลงทุนเองติดตาม และคงจะพิจารณาว่า ECB จะมีการพิจารณาทบทวนมาตรการแทรกแซงตลาดพันธบัตรเพื่อช่วยเหลืออิตาลีหรือไม่อะค่ะ ทั้งสองปัจจัยนี้คงจะเป็นปัจจัยที่จะมีผลต่อการเหวี่ยงตัวของตลาดภูมิภาคแล้วก็บ้านเราด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่ามองจากปัจจัยภายในประเทศล่ะคะช่วงนี้ควรจะมองหุ้นกลุ่มไหนเป็นสำคัญบ้างคะ
คือปัจจัยภายในประเทศเนี่ยคงยังมาอยู่ที่นโยบายของภาครัฐนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทางด้านของบ้านหลังแรกรถยนต์คันแรก แล้วก็กรณีเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่จะมีการสนับสนุนในโอกาสต่อไปเนี่ย ทำให้หุ้นในกลุ่ม domestic play ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกลุ่มของพาณิชย์แล้วก็กลุ่มของทางด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงมีภาพของการเข้ามาซื้อเก็งกำไรกันค่อนข้างต่อเนื่องนะคะแต่ทีนี้หุ้นในกลุ่มขนาดใหญ่ๆเนี่ยก็คือกลุ่มของพลังงานเองเนี่ยในระยะนี้เองยังคง มีปัจจัยจากทางด้านของตลาดภูมิภาคยังคงมากดดันรวมถึงกรณีของนักลงทุนต่างประเทศด้วยค่ะดังนั้นก็ยังคงมองว่าถ้าปัจจัยภายในคงติดตามเรื่องของนโยบายภาครัฐแล้วก็เรื่องของปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของกสทช.นะคะที่จะมีผลต่อหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ICT ซึ่งก็มีผลไปบ้างแล้วในกรอบของค่ะ
ค่ะช่วงนี้ตลาดหุ้นไปไหนไม่ค่อยได้ไกลค่ะหลายๆคนอยากจะสอบถามว่าโอกาสที่มันจะปรับเพิ่มขึ้นแรงๆแล้วก็มีเสถียรภาพมากกว่านี้เป็นไปได้หรือเปล่าคะ
คือในรอบสัปดาห์นี้เราปัจจัยอยู่2อย่างก็คือเรื่องของเรื่องของ ECB กับเรื่องของทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐโอบามานะคะ
ค่ะ
ที่ทางตรงนั้นเนี่ยถ้ามีไปในเชิงที่สร้างความมั่นใจมากขึ้นก็จะทำให้ตลาดหุ้นหลังจากยืนกรอบ 1,060 จุดได้เนี่ยอาจจะมีกรอบเบี่ยงได้ถึงอีก 20 จุดก็คือ 1,080 จุดได้อะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นทางกลับกันถ้าไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นมากขึ้นก็จะลงไปหาที่ประมาณ 1,040 ใหม่อีกรอบดังนั้นกรอบที่เบี่ยงตัวอยู่กรอบ 1,040 ด้านล่างและ 1,080 จุดเนี่ยก็จะเป็นจังหวะสำหรับนักลงทุนนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าลักษณะของการที่แบบพิจารณาตั้งรับที่ใกล้ๆระดับ 1,040 แล้วไปขายที่ระดับประมาณ 1,060 ถึง 1,080 เนี่ยก็จะเป็นจังหวะของการเล่นรอบในระยะสั้นๆแต่ว่าน้ำหนักต่อการถือหุ้นอาจจะไม่เยอะนักอยู่ประมาณแค่ 25% ของพอร์ตนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับการลงทุนที่อาจจะมีกรอบการเคลื่อนไหวค่อนข้างจำกัดนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะรายหลักทรัพย์ที่มีความน่าสนใจนะคะมองในหุ้นกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคมค่ะโดยที่ทางด้านของ ADVANC การประเมินนะคะว่าเป็นหุ้นที่ top pick ในกลุ่มนี้ค่ะโดยมองกันนะคะบอกว่าหลังจากที่มีการตั้งกสทช.แล้วเรื่องของการออกใบอนุญาตใหม่ของ 3G นั้นจะมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นและก็เร็วมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เองค่ะจะช่วยลดต้นทุนในสัดส่วนของการแบ่งรายได้ให้กับภาครัฐลดจากค่าสัมปทานลงมานะคะโดย ADVANC นั้นจะเหลือเพียงแค่ 6% ของรายได้ค่ะไม่ต้องโอนกรรมสิทธิ์นะคะในโครงข่ายให้กับภาครัฐด้วย 3G บนคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์นั้นจะช่วยหนุนบริการ Non-Voice จะทำให้แนวโน้มการเติบโตนั้นมีสูงเพิ่มขึ้นนะคะราคาเป้าหมายเอเชียพลัสนั้นประเมินที่ 143 บาท 50 สตางค์ Trinity ค่ะ 148 บาทและไทยพาณิชย์อยู่ที่ 160 บาทค่ะราคาล่าสุดบนกระดานนะคะปรับเพิ่มขึ้น 50 สตางค์ยืนอยู่ที่ 119 บาท 50 สตางค์ค่ะอีกหลักทรัพย์หนึ่งนะคะ DTAC ค่ะ Total Asset Communication นะคะได้รับประโยชน์จากกรณีนี้นะคะเพราะว่าจะส่งผลทำให้ต้นทุนใหม่นั้นต่ำกว่าค่าสัมปทานค่ะอยู่ที่ 15-20% ภาษีจ่ายนั้นลดลงนะคะแนวโน้มในอนาคตเมื่อลดภาษีนิติบุคคลก็จะทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะปี 55 ส่วนแบ่งรายได้ให้กับกสทช.นะคะโทรคมนาคมนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 30% อาจจะกดดันให้รายได้นั้นอ่อนตัวได้แต่ประเมินแล้วยังมีทิศทางที่เติบโตได้ค่ะราคาเป้าหมายนะคะไทยพาณิชย์นั้นอยู่ที่ 90 บาทกสิกรไทยให้ไว้ที่ 71 บาทและทางด้านของ DBS ค่ะมองที่ 75 บาทราคาล่าสุดบนกระดานนั้นปรับเพิ่มขึ้น 25 สตางค์ยืนอยู่ที่ 72 บาท 75 สตางค์ค่ะไปติดตาม